มามีแต่เสียงพี่น้องเลย
ว่าอะไรเรา สายไฟเราหัน
มา
หยอดๆแย่ๆได้
มามีเสียงพี่น้องสร้างปูนสร้างฝ้าเนี่ย
มาแล้วเมื่อวาน ไปมาแล้วนะ เพิ่นช่างเพิ่นบ่สบาย
ไปใช้เมื่อวานเห็นสวนทางเมื่อวานเนี่ย
บ่ช่างอันนี้
อ๋อ
ไปหาหมอ หมอนัด
ก็ไปโพน ก็ไปตัดลงตัดไม้เฮ็ดเบ็ดล่ะ
ไปหาก๊อกบ่
คัดเบ็ด คัดเบ็ด
เดี๋ยวให้ไปหาก๊อก หาก๊อก เออ
เอาไปซื้อยังเมื่อวานนี่
ซื้อท่อ ซื้อสายไฟ เย็นนี้เราจะพาไปหาขี้ควาย
จะไปขุดจีบ่
ขี้ควาย
ขุดจี
เดี๋ยวบัน
เจนี่ตั้งความหวังกับขี้ควายมากมายเจ
แต่เมื่อวาน
เออ แต่เมื่อวาน
จนวันนี้ก็ยังไม่ได้ไป
ไปชัวร์นี่ ไปชัวร์ เมื่อพอดีพี่ที่รักโทรมาก็เลยไม่ได้ไป
เอาทุกวันดูติดขี้
มา เออ ดูนะ เออ ครับผม เราจะไปบุกดูบ้านยายพรนะครับผม ว่าไปคุยกันชัดๆ นะครับ ว่ายังไง มาคุยมาฟังกันชัดๆ นะครับว่า ฮะ คันไหน เอ้า เฮ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ย มันรถมันไปสักทีว่ะ โอ้ พี่น้อง รถคันนั้นมันไม่ยอมไปสักทีอ่ะ วันนี้เราไปบุกดูบ้านยายพรนะครับผมพี่น้อง
วันนี้เราจะไปไหน
บ้านยายพร ใช่ไหม
ใช่
เราจะไปดูชัดๆ ว่ายังไงยังไงนะครับผมว่า
เราจะไปสอบถามเพื่อนดีๆ
เออ จาก
ว่ายังไง
ผู้อยู่อาศัยแล้วก็ผู้ให้ที่อยู่อาศัย ว่าตกลงยังไงยังไงนะครับผม ถ้าโอเคเราก็จะไปทำบ้านให้กับแกนะครับผมพี่น้อง บุกนะครับผม เดี๋ยวพาเลาะชม
วันนี้เราจะเดินทางไปหานะ ไปสอบถามบ้านยายพรหลังที่เราจะไปทำเนาะ
ครับผม
นะครับ มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ที่ดินที่เราจะไปทำเนี่ยเป็นของใคร แล้วเขาให้ทำและให้อยู่นานแค่ไหน
มาตกลงก่อน ตกลงกันก่อน
ตกลงกันก่อน เพราะว่ากลัวทำไปแล้วมีปัญหาทีหลังนะ
ครับผม ใช่ใช่
เราก็เลยต้องสอบถามก่อนนะครับ
ก่อนที่เราจะดำเนินการจะเริ่มทำบ้านให้แก ต้องคุยให้รู้เรื่องก่อน
ให้มันรู้เรื่องก่อนนะ
นะครับผม
ตอนนี้เราก็ไปรับเอกกี้ซียูเนาะ
ครับผม
ไปรับพี่เอกนะ FC นะครับ พอดีว่าพี่เอกมาสายนะฮะ
สงสัยโดนเมีย
เรียกอย่างเราก็มัน
ชำแหละแล้วเนี่ย
มันเป็นทางผ่านของเราด้วยเนาะ เราก็แวะไปหาเขาสักนิดนึง
แวะเซ็นก่อน
ฮะ เซ็นอีกแล้วเหรอ
เออ แวะเซ็นก่อน นี่ที่นี่มันยังไม่ได้ใช้เลยนะ
เออ
นี่ร้อยเดียวไม่ใช้เลยนะ
<laughs>
อันนี้ต้องไปทวงก่อน ไปทวงก่อน ไปเซ็นเพิ่มอีกก่อน ให้ครบ 100 ก่อน
อ๋อ
เล่นกับบ่าวไทโส้ไม่ได้นะ
ต้องไปเซ็นให้มันครบ 100 เพราะว่าเขาติดหนี้
อ่ะ นี่ดิ
โอ้ แจ๋ว
เขาไม่ใช้หนี้ เราต้องเอาเล่ๆ เอาที่คนอย่างนั้นนี่
ก็คือต้องเอา เขาติดหนี้เรา 100 เราก็ไปเซ็นของเขา 100
อาจจะเป็น 120 นั่นแหละ
เอาออกดอกเบี้ยอีก
เราติดหนี้เขา เขาต่อ ตามปกติเราต้องเป็นหนี้เขา ไม่ใช่เขาเป็นหนี้เรา
โอ้ แจ๋ว
ไม่ได้
เอฟซี ความคิดนะ
ครับผม ดีมากนะครับผม เจริญนะครับ <laughs> นี่พี่น้อง
เราก็เดินทางนะเอฟซี ไปดูบ้านหลังที่เราจะไปทำนะฮะ ว่าเป็นยังไงเนาะ
ครับผม
นะครับ ก็น่าสงสารนะยายพรนะเอฟซี นะครับ แกเป็นหลายโรคเหลือเกินนะฮะ เดินก็ไม่ค่อยได้
ครบทุกโรค
นะครับ เราก็เลยจะไปทำบ้านให้ใหม่นะเอฟซี เพิ่นขึ้นบันไดไม่ได้นะฮะ
นี่ครับ ยายที่ขายหอยฝากธนาคารไปแล้วครับแก ขายหอยเงินฝากธนาคาร นี่นะ ยายได้ขายอ่ะ
ขายอะไร แต่ห้าเท่า
เหรอ นึกว่าขายหอยไปฝากธนาคาร
โอ้ย เงินที่ไหนขายหอยไปฝากธนาคาร
อย่า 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 หายากอะ
ไปอยู่กกอกกกตูมไม่มีแบบนี้นะ
ไม่มี
บ้านอื่นไม่มีนะ
ไม่มี
อุดมสมบูรณ์แบบนี้เนี่ย
หายาก หายาก
มีแต่บ้านเราแล้วที่มันดีขนาดนี้นี่
ครับผม
บ้านอื่นเขาก็แห้งแล้งในที่ไม่ค่อยมี
มีแต่เหลือง ใบไม้เหลืองหมดแหละ ใบหญ้าใบอะไรเหลืองหมดเลย หาอะไรเขียวๆแบบนี้ไม่มีหรอก
ไม่มี หายาก
ครับผม
นะ พี่เอกนายพี่ ว่าเป็นยังไง ทำไมไม่มา
หรือว่าโดนเมียฟันแล้ว
ทำงานสักที อ๋อ สมมุติว่าอยากอาบน้ำเนาะ
อาบเลย
หรือว่าอยากจะแบบล้างของล้างอะไรนี่คือสุดยอดจริง
ล้างตูด ล้างตูดได้ ล้างตูด
เหมือนวันนี้ไฟดับใช่ไหม เราไม่มีน้ำล้างขี้ นี่ เขาตักเอาตรงนี้ได้เลยนี่
ครับผม
ผมว่าช่างพงเห็นแล้วต้องอิจฉา
อิจฉาดิ
แน่นอน เป็นไงบ้านข่อย
พี่น้องอยากได้อันนี้ไหมพี่น้อง
อยากได้น้ำ
เอากลับเลย เอากลับเลย เอากลับกกตูมเลยนี่
เอาไว้กกตูมให้แน่ค่ะ
เอาไปเลย เอาไปเลย
เจ้ามีบ่คลองตัดหน้าเฮือนแบบนี้
นี่แบบนี้นะบ่มี
ผมมีชัวร์
ไหลมาจากภูเขา
ได้บ้านข่อย
ได้ไหม อยากได้
เอาไปเลย เอาไปเลย ไม่ห่วง
มาเต็มออยะ
อยากได้เนาะ เวลาน้ำบ่ไหลเนี่ย
คักเปิดแน่
มา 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 โปรโมทช่วยหน่อย โปรโมทช่วยหน่อย
ซื้อให้กินหน่อยสิ
อันนี้ อันนี้
ดูบ้านผมนะ
นี่
คลองน้ำเลย
น้ำไอซ์เนี่ยจ้ะ
ผ่านหน้าบ้าน
ไอซ์ 10 บาท
น้ำแข็ง
ไอซ์ 10 บาทค่ะ
ดู ไม่มีลายเซ็นเลยพี่น้องเอ้ย ลายเซ็นก็ไม่มีบ้านเอกกี้เลย ว่าเซ็นซะหน่อย
รอกินขนมกับพี่ไทโซ
ฮะ เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้แล้ว พอแล้ว
นึกว่าจะเลี้ยงทุกวัน
โอ้
ถึงกับบอกพอแล้ว
พอแล้วเหรอ มันไม่เอาอีกเหรอ
พอแล้วเนี่ย เอกกี้ติดหนี้ไม่ยอมใช้ ต้องหักแบบนี้แหละ
โอ้ ต้องหัก
เออ เออ เฮ้ย ไหนเอกกี้ ไปไหนเอกกี้ โอ้ มัน
ส่งลูกไปโรงเรียน
มีลูกอย่างนี้ลำบากครับผม มีลูกเนาะ
เอาไม่เหมือนตัวเองได้
เออ บ่าวโทไม่มีลูก จะไปไหนก็ไป
เอาไปปิ้งไหม มัน
โอ้ย
กัดกันหมากับแมวน่ะนะ
หมาบ้านข่อย เฮ้ย
กันหลายเหลือเกิน
เอา เขาสิไปได้บ่บัดนี้
ไป ไป เออ ไป เรียบร้อยทีนี้ล่ะ
เฮ้ย ยืมห่วงยางเขาสิ
เอาเลย ลงปลาบ่
นี่นะ เอฟซี บ้านข่อย
เออ
มาดูนะท่านผู้ชม ดู บ้านนะครับ
ได้จ้ะ
เปิดเข้าไป
โอเคนะครับผม เดี๋ยวถึงบ้านยายพรก็ค่อยๆ คุยอีกครั้งหนึ่งนะครับผม รอก็ได้นะครับ สวัสดีครับ